ลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีการโคจรยกย้ายของดาวหลายดวงเลยทีเดียวค่ะ เริ่มตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกตและดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะการโคจรยกย้ายตรงนี้ก็จะส่งอิทธิพลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความผันผวน มีความเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาเกิดขึ้น แต่คุณไม่ต้องกังวลไปนะคะ ความผันผวนที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ มันจะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่มั่นคง มันจะพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่จะดีได้แน่นอนมันก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหามากีดขวางนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องพยายามมุ่งมั่นเอาชนะปัญหา ค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปทีละขั้นทีละตอน และต้องใจเย็นๆให้มากขึ้นนะคะ เพราะดวงชะตาหลังจากนี้ชาวลัคนาราศีธนูอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น มีโอกาสใหม่ๆ มีบุตรบริวารคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ด้วย ในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคก็คอยเกื้อหนุนดวงชะตาคอยเกื้อกูลดวงชะตาดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และประกอบกันกับดาวอื่นๆที่ทำการโคจรโยกย้าย ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนั้นอยู่ในกะเกณฑ์ที่เข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายนนี้ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน เรื่องความรัก เรื่องส่วนตัวค่ะแน่นอนว่าในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อกูล สนับสนุนจากคนที่เป็นลูกน้องบริวาร จากคนที่อายุน้อยกว่าคุณค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้จะคอย support และเกื้อกูลตัวคุณเป็นอย่างดี คุณจะไหว้วานให้เขาทำอะไร คุณจะขอความช่วยเหลือให้เขาทำอะไร เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะ และไม่เพียงแค่บุตรบริวารหรือลูกน้องพนักงานของคุณนะคะ เพื่อนร่วมงานรวมไปถึงหัวหน้างานก็ยินดีที่จะเกื้อกูลคุณเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เจอกับสังคมดีๆ เจอกับเพื่อนฝูง เจอกับ connection ที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ในด้านของการทำงานนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้า ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ใครที่เป็นเจ้านาย เป็นผู้บังคับบัญชา คุณจะมีมือซ้ายมือขวาคอยเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้กับคุณค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถไหว้วานได้ แต่สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไว้ใจทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การที่เราจะใช้ให้ใครทำอะไรแทนเรา เราก็ควรที่จะมีการเช็คหรือว่า follow ผลงานตามไปด้วย เพื่อป้องกันความเสียหาย ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้น เราจะได้รับมือและแก้ไขสถานการณ์ได้ทันค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะที่ผ่านมาคุณเจอปัญหามาค่อนข้างเยอะค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับกันไปในเรื่องของการงานเดี๋ยวก็มีช่วงที่ขัดแย้งเดี๋ยวก็มีช่วงที่ราบรื่นเดี๋ยวก็มีช่วงที่ค่อนข้างจะเครียดนะคะชาวลัคนาราศีธนูผ่านมาหมดแล้วค่ะแต่ในระยะนี้ซึ่งซึ่งเป็นช่วงรอยต่อจากเดือนพฤษภาเข้าสู่เดือนมิถุนาสมัยเองก็ต้องกล่าวแบบนี้ค่ะว่ามันจะมีเรื่องของคนค่ะที่มาเป็นตัวแปรสำคัญจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นคิดมากคนที่ว่านี้นะคะมันเป็นไปได้หลายกลุ่มค่ะอาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะเป็นลูกน้องบริวารลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กระทั่งหุ้นส่วนของคุณที่จะเข้ามามีความคิดความเห็นหรือมาแสดงความคิดความเห็นอะไรบางอย่างแล้วทำให้คุณเกิดความไขว้เขวชาวลัคนาราศีธนูสามารถรับฟังได้ค่ะเพียงแต่ว่าพอคุณรับฟังแล้วคุณก็ต้องเอามาพิจารณากับบุคลิกหรือลักษณะของงานของคุณด้วยว่ามันควรจะเป็นไปในทิศทางใดค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องรีบร้อนค่ะจำเอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใจร้อนจนเกินไปไม่อย่างนั้นมันจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการงานพอผิดพลาดแล้วมันก็ยากที่จะแก้ไขค่ะชาวธนูในช่วงนี้นะคะอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินนะคะไม่ควรที่จะให้ใครมีอำนาจเหนือคุณค่ะคุณควรจะจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยตัวเองแต่ถ้าจัดการด้วยตัวเองไม่ได้ไหว้วานคนอื่นก็อย่างที่สมัยบอกไปนะควรจะมีการเช็คหรือ follow ผลงานหรือ follow สิ่งสิ่งนั้นที่คุณไหว้วานเขาไปด้วยค่ะเรื่องของการเงินไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินค่ะในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดกับคุณค่ะแต่ในขณะเดียวกันโอกาสที่ดีสำหรับเรื่องของการเงินก็มีเข้ามาค่ะชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกต่างๆรวมไปถึงเงินจากลูกหนี้เก่าๆด้วยนะคะใครที่เคยติดค้างคุณใครที่เคยมีพันธสัญญาอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินกับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมาคืนค่ะรวมไปถึงเงินที่คุณเคยลงทุนลงแรงอะไรไปเคยร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือว่าเคยนำไปสู่การเทรดต่างๆนานาก็จะมีเกณฑ์ได้มาในรูปแบบของกำไรหรือปันผลค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีความใจชื้นในเรื่องของการเงินการทองและสำหรับใครที่ทำการค้าการขายนะคะก็จะเป็นช่วงที่คึกคักค่ะค้าขายดีค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามีเงินออกมีเงินหมุนตามปกติของธุรกิจตามปกติของการค้าขายค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังประการแรกอย่างที่บอกไปว่าไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินไม่เหมาะที่จะค้ำประกันให้ใครไม่เหมาะที่จะใช้เงินในการลงทุนอะไรโดยใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอยู่นั่นเองนะคะประการต่อมาค่ะชาวธนูเป็นคนใจอ่อนค่ะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะจุดจุดนี้จะเป็นจุดอ่อนของตัวคุณที่จะทำให้คนเข้ามาหลอกมาลวงคุณได้ ทำให้คนมาเอารัดเอาเปรียบคุณได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราอาจจะขาดบางทีเขาอาจจะมาหลอกให้คุณช่วยเหลืออะไรบางอย่างบางทีเขาอาจจะใช้ข้ออ้างในการมีพระคุณหรือการมีบุญคุณต่อคุณมาทำให้คุณอึดอัดใจก็เป็นไปได้นะคะสมัยไม่ได้บอกว่าห้ามช่วยเหลือคนอื่นนะเพียงแต่ว่าการจะช่วยเหลือใครคุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าคุณยืนยืนแข็งหรือยังคุณแข็งแรงคุณมั่นคงในตัวคุณเองหรือยังถ้าคุณยังโอนโอนเอ็นเอียงอยู่ก็อย่าเพิ่งช่วยเหลือใครค่ะดีที่สุดเพราะการช่วยเหลือใครในระยะนี้ก็อย่างที่บอกไปมันมีคนที่จะผิดนัดผิดคำพูดกับคุณนั่นเองค่ะประการต่อมาสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุค่ะอาจจะมีเกณฑ์โดนของแหลมของมีคมทิ่มตำรวมไปถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางบนท้องถนนรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพนะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายและถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวค่ะที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายอาจจะเป็นคู่สามีคู่ภรรยาคุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานของคุณนั่นเองค่ะวิธีการแก้เคล็ดง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่สมัยอยากจะแนะนำนะคะประการแรกเลยอยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะการทำบุญทำทานทำที่ไหนก็ได้ค่ะจะเป็นการตักบาตรในตอนเช้าหรือการบริจาคเงินไปตามมูลนิธิต่างๆไม่ต้องจะบริจาคเยอะก็ได้ค่ะห้าสิบบาทหนึ่งร้อยขึ้นอยู่กับตามความศรัทธาของคุณเลยนะคะซึ่งการบริจาคเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันก็จะช่วยจรรโลงจิตใจทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลเกิดบุญเกิดกุศลค่ะรวมไปถึงการสวดมนต์ก่อนนอนก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เรามีความรอบคอบมีสติมีปัญญามากยิ่งขึ้นค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ